บัดนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านาย JaturongPulsawad ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพุทโธ คุเนหิทรมาโนธานิ ปรามิหิจทิสติยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนัตยังธัมมังจารามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคคัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขะรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจักคาเมตลุวนาคหเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยขะขันธพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสาวนากาโลอยัมภทันตา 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 สี่ บทสวดบุพภาคะนะมะการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติระตนะปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยาวหังสัมมาสโมสลิตวัตถุวิเศษ ภูตังอัญโยยยุตตะคุณโยคาวสัปปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเถวยถาติทันเต เอกังวินาตติตเรสมสัมภเวนะโลกิ โลเกกถาจีจจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีรายานะวิสยังอติ ทุตถสัตถังวินยูหิปันติตะชะเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกทันจุปะลัพพนียังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะ ชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนัสสิสุตถภาษาทัฏฐานังปุญญาธิกานามัสมุตตมะปุณณภูมาทุกขาปมุจจนะมุขสารนังคตานัง ปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสมะ สัมมากิเลสมะละโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัตถกุสะเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหารัตติน รัตตินนัตถิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสสตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัทธะสุขเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัติโหตุ โยเจถะธัมมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปะนิสยะจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตัตเยปริจิตโตสุปปสาทกาโล แปด นมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมาลาปกัตโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มาลัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสานาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัส สะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคขังนิยานิโกธัมมะทลัสสทาลีสัตตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาปูปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตะนะโมโอมาตายารัตถสะรัตนตะ รัตนตยสสะทุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตตยสปินะโมกาลปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการัสสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนนางสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัญเจกคาถาภาเสยามติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิตเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ ตันตละหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะ ตัมมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังขันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตละภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถิวเนตานิคเหตวาอินทริยานิละขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจะลันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุง เสยถาปิมยหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตละหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสะทุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุสกัสสามิยัตถาภุมมาตถสิตาเยสิตาขิลิคัพพลังปหิตถาสมาหิตาปูถุสีหาวาสลีนาโลมาหังสาพิสัมพุโน โอทาตมานาสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกะลุงสุตตวาพุทธสะศาสนังเตสัมปาตุละหูยานังอมนุสานาทัสนาอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาปุตตาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตยิสามิคิลาหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยขาภุมมากาปิลาวัฏวาอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตากิลาติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลาสสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาคหิโกเวปุลลสานิเวสนังพิโยนางสตสหัสสังยาขานางปยิรูปาสติกุมพิโลราชาคหิโกโสปาขสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตลโตปสาสติคันทปานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนมุทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตวัตโตทักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชา สมันตาจตุโลทิสาทัตทัลละมานาอัตถังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิสาสทามายากุเทนตุเวเทนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโตจะกินนุมันทุนิมัน ทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะขันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชโนขันธภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกุณาสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจจกากัมพลัสสตราอาคู ปายคาสหยาติภิยามุนาทตลัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสห สหสาหาลันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตตลาสุปนาอิติเตสนามัง อภยันต ทานาคราชานามาสีสุปันนโตเขมมากาสีพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสันนมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนัง ลาหุพันธะมูปาขมุงสมโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหาลีจะสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจะทะ มาคูปุลขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลขิตานักขัตตานิปุลขิตวาอาคูมันทวลาหกาวสูนางวาสโวเสโทสโกปาขาปุลินทโทสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมกิสิขาลิวะอลิตกาจะโลชาจะ อุมมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามนุสุตตมาขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวขนัสสาสหโอทาตะขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาลขชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิตาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานะรัตติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง สัทเถเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวันนิโน นามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒาชาติมะคีลังโอคตินนะมนาสวัง ทักเขโมขตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิ ทิมัตโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานัง <coughs> มหา <coughs> มหาพรหมาภิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทัสเสทะอิสลาอาคูปันเจกะวสวัตติโนเตสัญจะมัชชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมาลเสนาอภิกามิปันสาการหัสมันที่ยังเอถาคานหัตถพันธะลาเขนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเลทะ มาโวมุจิตตะโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปนินาตละมาหจสลังกัตวานะเพละวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิจุโกตถาโสปัญจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตันจะสพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเก สาสเนละเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกะลุงสุตตวาพุทธสสาสนังวิตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปัน ติทานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัญจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตถารสสังคโหอนากุลาจกรรมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังคโหอนาวัชชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวะนังเอตมังคลมุตตมังขันติจะโสวะจัตสตาสัมมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากฉาเอตมังคลมุตตมังตโปจะ พรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานัสสชิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธสะโลกะคัม ธัมเมหิจิตตังยสานกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกัตตวานะสัพพทมปราชิตาสัพพทโสทิงคชันติตันเตสังมังคลามุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังอิทวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโส นะโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขะยังวิลาคังอมตังปณีตังยชชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาทัพเพนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไขหารัฏฐามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเกภวสมิง เตขีนพีชาวิลุหิฉันทานิพพันติทีลายทายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์อัตตาหเวชิตังเสโยยาจายังอิตตลาปชาอัตตทันตัสสะโปสสะนิจังสัญญาตจาริโน เนวเทโวนะขันธโพนะมาโลสหพรหมุนา ชิตังอปชิตังกายิลา ตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตะมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเหมาอมนุสเวนะมาปรัมมะปรายะมาอิติกิลายะมาปะปิตะกะสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุนานายะคะเฮนะ มาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาภัพพรูปตายะมามาสัมมโนโนคลุยถาตุมเห ตุมเมเหอัตตนาวาชาเนยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวินยูคลหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหปัจฉเหยาถายถาตุมเห อัตตนาวาชาเนยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมา วินยูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปัชชวิหาเรยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปเนยติชีวิตมัปปมายุงชลูปนิตัสสานสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขามาโนปุญญานิกายิลาถาสุขาวหานิอุปเนยติชีวิตมัปปมายังชลูป นิตัสสานสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนโลกามิสังปัจจเหสันติเปโข โยถากายเยนะสังยโมวาจายะอุทธเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงขจติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติยถานิพินทติทุกเข เอสมะโกวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติยถานิพินทติทุกเข เอสมะโขวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมะโขวิสุทธิยาสิบหกบทสวดอปันนกชาดกอปันนกฐานะเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตทัญญายเมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพหุงเวสรนังยันติปัปปตานิวนานิจะอารามลุขะเจตยานิ มนุสสา ภยตัชชิตา เนตังโข สรณังเขมัง เนตัง สรณมุตตมัง เนตัง สรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติทุกขัง ทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมังอริยัญจะอัฏฐังคิกังทุกขูปสมคามินังเอตังโขสรณังเขมัง เขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัททเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวาคะเมยะนินัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยัตถตีตัมปะหีนันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัถาตัถาวิปัสสติ อสังหิลังอสังกุปังตังวิธามะนุปรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัญเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมทันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหปัญจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจานิทุกขา ภยปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัมภสัมปติสิทธิยา ทานังทัตตันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันทะมะยัง ปัตติทานคาถาโย พนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโลนเตถะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปีจะอันทสัมภวา สังเสทัชตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังถาติ จิลังสตังธโมธัมมัต ธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัปปาปุเนยามาธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา หันทะมะยังปัตติทานคาถาโยพนามาเสปุญญัสสิธานิกตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภิกขานิโหนตุ ภาคิโนโหนตุสันตานันตาปมานกะเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวา อัญเยมัชฌัตตเวริโน สัตตาติฏฐันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกะจตุโวกาลาสังสลันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนเคมัปปะทันจะปปนตุ เตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใด ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและและครอบครัวและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เทวบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธปัจจัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน